เอาเลยฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะมีกิจกรรมใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับ ก็คือกิจกรรม War Guild นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตีบ้านยึดบ้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็ผมขอฝากร้านเติมเกมไปด้วยแล้วกันนะครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของกิจกรรมการบ้านนะครับหรือว่ายึดบ้านนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็มารีวิวแล้วก็ให้ดูภาพบรรยากาศประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของบ้านนะครับจะมีหมายเลขหนึ่งถึงเจ็ดนะครับก็ให้ทางกิลของเรานะครับทำการกันในส่วนของ warp แต่ละ warp นะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูนะครับหรือว่าผู้ที่บุกรุกเข้ามานะครับยึดหินของเราได้นะครับหินก็จะอยู่ตรงกลางนี้นั่นเองนะครับสำหรับอาชีพ wizard อย่างเราแล้วนะครับเราก็ใช้พวก Storm Gust นะครับหรือว่า Meteor เนี่ยทำการ trap วางกับพื้นไว้เลยนะครับแล้วก็ศัตรูนะครับจะเข้ามาใน warp ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับมี warp ทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ warp นะครับก็ให้เรานะครับทำการ trap แล้วก็ใช้ skill ไปนะครับเพื่อรอจังหวะที่ศัตรูนะฮะกำลังจะ warp เข้ามานะครับก็ถ้าเกิด warp เข้ามาแล้วอาจจะรอประมาณสามวินะครับแต่ทางตัวเกมอาจจะโหลดไปแล้วนะครับสักหนึ่งวิ หนึ่งจุดห้า วินะครับพอเรา warp มาอาจจะอมตะสักหนึ่งวินะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เรา skill โดนตัวละครตัวนั้นได้นะครับตรงนี้ก็รอนะครับในส่วนของการบุกรุกเข้ามาในส่วนของบ้านกิวนะฮะผมก็ทำการวางในส่วนของ Storm Gust นะครับหรือว่า Meteor ไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราก็ดูสถานการณ์อยู่นะครับผมก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับว่ากิจกรรมใหม่มันสนุกแค่ไหนนะครับแล้วก็ตื่นเต้นแค่ไหนนะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับนี่เลยนะภาพบรรยากาศของกิลเฟนซี่ของเรานะครับก็บอกได้เลยว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่จะบุกเข้ามานะครับเราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่ามันจะสามารถทะลุทะลวงนะครับค่าย wizard ของเราได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ทำการไล่ skill ไปนะครับตอนนี้ก็ทำการ Meteor ทั้ง Storm Gust นะครับคือมีอะไรก็ใส่ทั้งหมดนะครับแล้วก็รอเวลานะครับเวลาทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่หกสิบนาทีนะครับตรงนี้ก็จะมีคำอธิบายอยู่นะครับสำหรับ Empire War นะครับก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับนับถอยหลังหกสิบนาทีนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเวลาวันอาทิตย์ที่ไม่สามารถที่จะพลีกายไปปาร์ตี้ได้นะครับเราต้องมาเล่นเกมที่เรารักกันนะครับก็เวลาบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะดึกนะครับสำหรับใครที่มีธุระก็คงจะต้องเซ็งไปนะครับอ่ะตอนนี้ก็รอศัตรูที่จะบุกเข้ามานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพบรรยากาศเนาะเราก็ค่อนข้างจะต้องเตรียมตัวนะครับว่าศัตรูจะมาไม้ไหนนะครับสำหรับ warp ตรงนี้นะเดี๋ยวก็จะมีในส่วนของพวกหัวกิวนะครับหรือว่าในส่วนของคนสั่งการนะครับบอกให้เรานะครับ ไปโจมตีนะครับ หรือว่าในส่วนของวางแถบอยู่ที่หมายเลขอะไรนะครับ ก็จะมี หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ สาม กับ เจ็ด แล้วก็ สี่ เนี่ยมันไม่มีวาร์ปนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะทางตัวละครของเรานะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในกิลด์เนี่ยนะครับ เราจะมาเฝ้าเลขที่ สอง กับ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายๆนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของกิลด์เดียวกันเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเดินข้ามตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของฝ่ายบุกรุกเนี่ยอาจจะต้องเดินในส่วนของหมายเลขเท่านั้นนะครับ ก็คือสมมุติยึดสองได้นะครับ ก็ค่อยๆเดินมา สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ไม่สามารถที่จะเดินแบบเราได้นะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะเดินลัดออกมาได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ วอลบ้านกิวนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทำการวาร์ปมาที่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะค่อนข้างที่จะต้องโคกับทีม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่าศัตรูนะครับจะทำการโจมตีมาที่ ตำแหน่งไหนนะครับ ตอนนี้เราก็แค่ cover ในส่วนของพื้นที่เอาไว้นะครับ โดยการ Storm Gust หรือว่า Meteor ลงไปเท่านั้นเองนะครับ เราก็รอคำสั่งจากทีมนะครับว่า เขาจะมาในส่วนของเส้นทางไหนนะครับ หรือว่าหมายเลขใดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของนี่เลยนะครับคิวเราเป็นหลักนะฮะว่าเล่นประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพันธมิตรด้วยนะครับ ก็คือ up to you นะครับ ก็จะมาร่วมกับเราด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะ ก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่าจะมีช่วงบวกหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะยึดได้นะฮะตรงนี้นี่ ครับ แบดบัตนะครับ ก็ทำการออยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เราก็แค่กันโซนของเราไว้นะครับ แค่นั้นก็พอละ อย่าให้เขาเข้ามาได้นะครับ ก็ผมว่านะ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของกิจกรรมวอลนะครับ หรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการต่อสู้ยึดพื้นที่นะครับ ผมมองว่าวิสานะครับ เป็นอาชีพที่สำคัญอาชีพหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถที่จะ cover พื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill หมู่แล้วก็เป็น skill ที่สามารถดักทางได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไม่มี wizard หรือว่ากิลไหนนะครับที่มี wizard น้อยๆนะฮะอาจจะต้องค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องคุมพื้นที่เป็นหลักนะฮะสำหรับ wizard เนาะอ่ะตอนนี้เราก็ดันเข้าไปแล้วนะครับ ดันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เซนซี่กับ Up to you ดันมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ Meteor อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหานะนะครับ ตอนนี้ผมติดนะ ตัวผมติด โอเคครับ ยึดโซนได้นะครับ ค่อยๆดันเข้าไป ค่อยดันเข้าไปครับ ยึดโซนได้ครับ นี้เราก็ทะลุไปเลยแล้วกัน โอ้ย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  safety wall ก่อนนะครับ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ช่วยด้วย ตายแล้วโอ้โหเกือบตายทุกคน เอา safety wall ก่อน ปั๊มโลก่อน ต้องลอง assassin ตุ๋ยหลังให้ดีนะครับ assassin หลุดไปแล้วครับตัวหนึ่ง ถอยมาก่อนถอยมาก่อนนะฮะระวังนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเนาะก็ค่อนข้างจะต้องใช้ในส่วนของการสื่อสารกันนิดนึงนะครับเพราะว่าการ war นะครับก็ค่อนข้างจะชุลมุนแล้วก็รู้สึกว่ามีในส่วนของข้อจำกัดในการเข้าอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเนี่ยเข้าประมาณเยอะมากๆนะครับก็ทำให้บางทีเซิร์ฟเวอร์หรือว่าในส่วนของ การเข้า warp นะครับอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เวลาป้องกันของเรานะครับเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะตอนนี้เราก็กำลังถอยนะครับถอยทัพมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเราก็กำลังจะได้บ้านแล้วหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เราก็ทำการ safe zone ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ผม Meteor รอไว้เลย นะครับ พอถอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รออย่างเดียวนะตรงนี้ เมื่อเขาที่เมื่อทางศัตรูนะครับยังไม่สามารถที่จะเข้ามานะครับในส่วนของตรงนี้ได้นะเราก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะสำหรับการ war วันนี้นะก็สนุกดีนะครับเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับผมนะ ถ้าเกิดรีวิวผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่าก็ยังไม่เคย war ในส่วนของยึดบ้านเหมือนกันนะฮะสำหรับเกม Ragnarok Origin เนาะก็ดูสนุกสนุกดีนะครับแปลกๆดีเดี๋ยวก็คงจะต้องปรับตัวสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะ ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับอาจจะมีช่วงบวกช่วง ในส่วนของการ save พื้นที่บ้างนะครับก็คงจะต้องประมาณนี้นะครับเพราะตัวละครของเรานะมันไม่ได้เอื้อต่อการต่อสู้นะครับเราแค่ยึดโซนเท่านั้นเองนะครับสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูซิว่าประมาณไหน เอาละเรายังยึดโซนตรงนี้อยู่นะครับมีบางช่วงที่ดันเข้าไปอยู่ไหมโอเคยังดันอยู่นะ ยังดันอยู่เป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวผมไปช่วย Meteor ครับ Meteor ผมแรงนะทุกคน มาเลยแต่อย่าโดนแอดก็พอนะครับ เอาละ Meteor โดนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ปึ๊บ ศูนย์จุดเจ็ด วิครับ กราฟิตี้ไป เอาไปอีก เอาไปอีกครับ เลขไม่ขึ้นเลยนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมัน มันยังไงหรือเปล่า น่าจะแหลกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการยึดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฟนซี่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดในเมืองนะครับ นี่เลยเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับสิทธิ์ต่างๆแล้วนะครับ ก็คือการเราได้ยึดบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะเอาละสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็นอกจากนี้นะครับหากเวลาที่กำหนดนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายใดๆนะครับกิลที่เป็นฝ่ายป้องกันนะครับ จะบรรลุการป้องกันสมบูรณ์แบบและได้รับรางวัลนะครับ นี่เลยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนของวอลกิลการบ้านนะครับ ก็นัวๆกันไปนะครับ ก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วหรอมั้งเพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ใช่ไหมเราสามารถออกได้เลยหรือเปล่านะครับ นี่เลย นะก็จะมีในส่วนของนี่เลย การรับรางวัลสะสมคะแนนนะครับโหได้เยอะมากๆเลยคูณห้าร้อยเลยเหรอ นะครับทำ damage ต่อสวิชนะครับ หนึ่งพัน หน่วยนี่ผม ผมไม่ได้อยู่อะนะครับ แล้วก็พักในเมืองนะครับ หนึ่งพันสอง หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย วินะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อ ในส่วนของหินนะฮะ ห้าพัน หน่วยนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ คืนชีพห้าคนช่วยคนสังหารนะครับ สังหารไปสองคนนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เราถึงจะได้ในส่วนของรางวัลสะสมคะแนนนะครับ ก็ได้เป็นรางวัลเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็นี่เลย ranking นะครับสำหรับในส่วนของโซนแต่ละโซนนะครับ Pontera Face Green Pontera Stalker นะครับ Pontera Gordon นะครับ ก็จะมีในส่วนของ rank ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น tier list หรือว่าในส่วนของ ranking นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ war guild เนาะตอนนี้กิลผมนะครับเฟนซี่ก็ได้ทำการยึดบ้านสำเร็จแล้วนะครับผมก็มารีวิวสั้นๆให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับภาพบรรยากาศการ war guild นะครับก็จะเป็นยังไงจะเดือดแค่ไหนก็ลองรับชมกันดูนะครับก็วันนี้ก็อาจจะเป็นวันชิวๆนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นวันแรกของทุกๆกิลด้วยนะครับสำหรับการ war เนาะก็เพราะฉะนั้นก็มาเล่นให้ดูนะครับแล้วก็ให้ภาพบรรยากาศมาเล่าเรื่องแล้วกันว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดหรือไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูเฉยๆเนาะสำหรับวันนี้ NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราเล่นกิจกรรมในส่วนของ guild war เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือในส่วนของกิจกรรมยึดบ้านกิลนะครับหรือว่าปกป้องบ้านกิลนะฮะตอนนี้นะครับทางกิลเฟนซี่นะฮะก็ได้ทำการยึดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยึดสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของรางวัลนะครับมันจะเป็นหินแบบนี้นะครับหินสีเหลืองอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหินกิจกรรมนะครับเราสามารถเอาหินอันนี้นะครับไปแลกของได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าไปแลกที่ไหนนะครับเราสามารถกดไปที่แลกเปลี่ยนได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะต้องอยู่ในบ้านกิลก่อนนะครับเมื่อเรากดแลกเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับตัวละครของเรานะครับจะเดินไปหาตัวละคร เอ็น พี ซี ด้านขวามือในบ้านกิลนะครับ พอเรากดเข้าไปที่ในส่วนของ เอ็น พี ซี นะครับ ให้เรากดไปที่อันตรงกลางนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะเอาหินนะครับมาแลกในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ในการเพิ่มพลังของตัวละครเราได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะค้อนนะครับอันละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของดูร่านะครับ หรือว่าในส่วนของการอัพรูปปั้นวาคารีนะครับ ก็มีซื้อด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็เราสามารถที่จะเอาหินมาแลกได้นะครับ ผมมีทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย หินนะครับ ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ เราสามารถเอามาแลกในส่วนของการตีบวก Refine Accessory ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของขีดจำกัดนะครับ ของเฟืองของเราได้นะครับ มีผลต่อเนื่อง สิบห้า วันนะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ ตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเลือกแลกอะไรนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ สัปดาห์นี้นะครับแลกได้สองทับสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์นะครับ เราก็จะได้รีนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือเอาง่ายๆนะครับ ทุกวันอาทิตย์เราต้องกลับมาซื้อนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ซื้อเนี่ยเท่ากับเราเสียสิทธิ์ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะเก็บตังค์ซื้อในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับ อาทิตย์นี้ก็ไม่ต้องแลกนะครับ อย่างเช่นหมวกอันนี้นะครับ ก็ถือว่าเท่มากๆเลยนี่นะครับ เป็นหมวกเอาง่ายๆเลยนะครับ เป็นหมวกในส่วนของหมวก Guild War นั่นเองนะครับ status ที่ได้นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ P Def นะครับ บวก สิบหก Strength บวก ห้า Dex บวก ห้า นะครับ แล้วก็ได้รับ damage ลดลงนะครับ จาก Demon Monster นะครับ หรือว่าเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับ บวก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ P Damage นะครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่าน่าจะเอามาใส่หล่อๆเท่ๆได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับการแลกของรางวัล Guild War นะครับ